ครับตอนนี้ช่างอุ๊ดก็นะฮะจะมาซื้อกล้วยทอดเคยแวะมาซื้อครั้งหนึ่งแล้ว อร่อยครับหลานก็ชอบนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะผม
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาลูกละบาทครับ
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างเงี้ย
อันนี้หกชิ้นสิบบาทจ้ะ
หกชิ้นสิบบาทนะ
จ้ะ
เจ้านี้จะขายอยู่ตรงเซเว่นนะครับเซเว่นตรงตลาดบ่อทองนะครับ เอา ผมเอารวมกันอะเอาถุงละสี่สิบ
ค่ะ
มาหลายรอบบางทีไม่เจอขาย <laughs> เนี่ยกำลังทอดอยู่ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสี่แยก บริเวณนี้ก็จะเป็นตลาด นี่มีงานประจำปีเหรอครับ
มีงานคาราวานเบียร์ช้างอะค่ะ
อ๋อ
ถุงละสี่สิบ
ครับผม
กี่ถุงคะ
เอา โอ้สี่สิบได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ยี่สิบบาทแล้วก็อันนี้ยี่สิบ
งั้น อ่าเอาอันนี้เอาสามสิบพอ
จ้ะ
ใช่เลยเดี๋ยวกินไม่หมด <laughs>
สิบบาท
ปกติหลานมันไม่เคยกินนะวันนั้นซื้อไปมันกินแล้วจนไม่พอมันกินเลยซื้อไปยี่สิบบาท
อ๋อ วายโดน เป็นเจ็ดสิบบาท
ครับเดี๋ยวจะชิม นะที่ซื้อนะครับ อ่า เขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้นี้ผมก็ลืมแล้ว
ไข่หงวะ
ไม่ใช่ อ่า เอ้ยช่างมันเถอะ <laughs> อร่อยเจ้านี้กรอบฟูมาก ครับความกรอบ อืม กรอบมาก
นี่มันเนาะ
อืมมัน อืมกินได้
เคนไม่ทำแบบนี้
ลง นะครับวันนี้ก็
ถามพ่ออีกอะ
วันนี้ก็มาเยี่ยมคุณตานะครับนี่เป็นคุณยายนะครับ คุณยายแล้วก็ คุณแม่นะครับ
บุ๋มพรุ่งพรุ่งนี้หนูมากันใช่ไหม
ครับ นี่ครับคุณตาป่วยอยู่นะครับ
มาเยี่ยมตา เนี่ยแม่มาแล้วเนี่ย
กลืนค่อยๆกลืน
เออแม่ลางานมา
ค่อยๆกลืน เดี๋ยวก็ลุกได้แล้ว
ลงยัง ลงยัง
ไม่